สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับพี่เอลลี่ก็จะมาสร้างบ้านเอาชีวิตรอดจากปีศาจ CatNap แล้วครับทุกคนหรือว่าแมวตัวสีม่วงโอ้โหเรามารีบสร้างบ้านกันดีกว่าเอ้ยมาแล้วเหรอเฮ้ยมันมาแล้วแฮ่แฮ่แฮ่ฉันคือเจ้าหมาตัวสีส้มไม่จะไม่สร้างบ้านเลยโอ้โหเริ่มต้นมันก็จะมากินเราแล้วทุกคน ช่วยด้วยพี่เอลลี่กำลังโดนไล่What the เอลลี่มีโครงกระดูกด้วยเหรอเนี่ยเอ้ยนี่บ้านใครเนี่ย ขอเข้าบ้านด้วยหน่อยได้ไหมครับโอ้ยทุกคนพี่เอลลี่โดนไล่อ่ะวิ่งหนีก่อนวิ่งวิ่งวิ่งบ้านใครเนี่ยเข้าไปได้ไหมเขาไม่ให้เข้านะครับ บ้านส่วนตัวของฉันฉันไม่อนุญาตให้ใครเข้าบ้านฉันโอ้โหบ้านของคนนี้โคตรสวยเลยนะครับนี่ไงประตูอยู่ตรงนี้นะครับใช่ไหมน่าจะใช่นะครับแต่ว่าเขาปิดประตูอยู่นะตอนนี้อ่ะมาเดี๋ยวพี่เอลลี่ขอกลับไปสร้างบ้านต่อเลยแล้วกันนะครับโอ้โหวิ่งหนีมาสักไกลเลยอันดับแรกพี่เอลลี่ขอสร้างบ้านเป็นสีม่วงดีกว่าเพื่อที่จะให้เหมือนกับ CatNap นะคะทุกคนอุ้ยเดี๋ยวมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยจะไม่ได้สร้างบ้านเลยนะเนี่ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยมันมาแล้วทุกคนจุ๊บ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 ใจเย็นเพื่อนนี่แน่เนี่ยนี่แน่โอ้ยยังไม่ได้สร้างบ้านเลยนี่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 โอเค เฮ้ยพี่เอลลี่รอดแล้วมันกลับไปแล้วทุกคน มาเดี๋ยวพี่เอลลี่ขอสร้างกำแพงก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันมาหาเรานะครับโอเคจึ๊บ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  เฮ้ยเติบนี่เรามาสร้างกำแพงกันก่อนนะครับชึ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 บสร้างไปเลยชึบชึบชึบเอาถึงไหนแล้วเนี่ย ชึบ จึ๊บ โอเคนี่คือกำแพงบ้านของเราโอ้ทำไมมันต่ำจังวะเนี่ยเดี๋ยวพี่เอลลี่ขอสร้างแบบว่าสูงๆหน่อยละกันนะครับ โอ้โหกว่าจะสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจึ๊บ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 แบบว่าสร้างแบบว่าเอาไว้สำหรับหนีเอ้ยเดี๋ยวมาอีกแล้วเหรอโอ้โหแสดงว่าเราน่าจะสร้างหลังใหญ่ไปแล้วทุกคนช่วยพี่เอลลี่ด้วยพี่เอลลี่กำลังโดนไล่ ฉันอยากจะกินแกจังเลยเอลลี่มันนี่ไม่ หนีไปไกลๆจึ๊บจึ๊บนี่แน่นี่แน่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่แน่นี่แน่โอ้โหอะไรครับเนี่ยเราสร้างมัวตัวไปหมดเลยเดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนไปไกลๆไอ้เจ้า ทำไมมาเร็วจังวะเนี่ยเรายังไม่พร้อมเลยทุกคนโอ้ทุกคนมันไล่ไม่อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราสามารถต่อสู้กับมันได้ไหมเนี่ยเอ้าเราไม่รอดแล้วฮะทุกคนอ่ะไม่เป็นไรพอดีเลยนะครับเราก็จะได้สร้างต่อนะครับให้มันหนีไปก่อนไปไกลๆเลยไอ้พวกเฮ้ยไอ้พวกแมวตุ๊กตาแมวโอเคสร้างต่อจึ๊บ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  แล้วก็จึ๊บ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 ในกำแพงของเรานะครับจึ๊บ ชึบจึ๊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 บนี่นี่แน่นี่แน่เนี่ยนี่แน่นี่แน่ แล้วก็สร้างมาตัวนี้เลยชึบจึ๊บจึ๊บนี่เอ้ยเริ่มสูงขึ้นมาแล้วทุกคน นี่แน่นี่แน่นี่แน่แต่ว่ามันขายาวมากๆนะครับทุกคนไอ้พวก CatNap พวกนี้ขาโคตรยาวเลย โอเค เดี๋ยวผมขอสร้างแบบว่าอันนี้กำแพงเล็กๆแล้วกันแล้วก็สร้างข้างในนี้ให้มันสูงๆเลยแล้วกันนะครับโอเคเฮ้ยเดี๋ยวอีก13วิมันจะไปแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวรีบสร้างเลยด่วนเลยด่วนด่วนด่วนจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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 เดี๋ยวพี่เอลลี่ขอสร้างสูงก่อนแล้วกันชึบขอปีนสร้างแล้วก็ปีนเองจึ๊บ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 นี่แน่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  นี่เป็นไงพี่เอลลี่สร้างสูงมากๆเลยนะครับเอ๊ะพี่เอลลี่คิดออกแล้วพี่เอลลี่ขอสร้างแบบว่าบ้านของเราเชื่อมไปกับบ้านของคนอื่นดีกว่าเราสามารถทำได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวลองดูหน่อยสิ เดี๋ยวมันต่อไปได้ไหม ขึ้นมาไม่ได้สิเอาไปไม่ได้ครับทุกคนสุดแค่นี้โอเคงั้นเดี๋ยวขอทำพื้นก่อนละกันนะครับ ขอเปลี่ยนสีพื้นก่อนให้เป็นสี คือตอนนี้เราอยู่สูงๆก่อนนะครับเพราะว่ามันมาเร็วเหลือเกินขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับเอาเป็นพื้นสีไหนดี เอาเป็นพื้นไม้แล้วกันนะครับเอาจึ๊บนี่โอเคชึบ เดี๋ยวเรามาก่อสร้างด้านบนก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะปีนขึ้นมาทุกคนโอ้โหทำไมพยายามจังวะเนี่ยไอ้พวกนี้ นี่ไงนั่นเป็นพื้นของเราละโอเคแล้วก็เอาไปพื้นต่อข้างๆตัวนี้ ชึบ ต่อตัวนี้เลยครับชึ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 บ สวยงามมากเลยชึบชึบชึบนี่เย้เราได้ตังค์เพิ่มแล้วเพราะว่ามันหนีไปแล้วครับทุกคนโอ้โหบ้านชั้น2ของเรานี่โคตรสูงเลยนะครับมาพี่ลี่แบบว่าจะต่อให้มันแบบสูงๆเลยนะครับชึบ ชึบนี่คือชั้น2ของเราเป็นชั้นที่สูงสุดไม่มีใครสามารถขึ้นมาได้แม้กระทั่งไอโพว CatNap นี่เอาแบบสูงๆไปเลยนะครับนี่เป็นไง <laughs> ชั้น2ของเรา ต่อไปนะครับนี่คือพื้นชั้น2ของเรานะครับ บ้านสุดแปลกเลยนะนี่เหมือนแบบว่าบ้านบนต้นไม้นะครับนี่เลยนี่เลย สร้างเลยสร้าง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 แล้วก็สร้าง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 เย้ชั้นบนเราเสร็จแล้วจูแฮ่แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ เอามีตรงนี้ด้วยอ่ะอันนี้ออกก่อนชึบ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 เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มันไม่ต่อกันเดี๋ยวเราทำให้มันเป็นพื้นที่เดียวกันหน่อย ชึบชึบแต่ว่าเรายังไม่ทำบันไดลงไปนะครับเดี๋ยวพี่เอลลี่ขอทำ สร้างชั้น2ก่อนละกันเราค่อยทำบันไดลงไปนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับข้างล่างนี่ไงมาอีกแล้วนี่โอ้พื้นที่เรากว้างมากๆนะครับนี่เป็นไงล่ะ เป็นไงชั้น2ก็ชั้นจะไม่ลงไปหรอกเว้ยเดี๋ยวทำบันไดลงไปถ้าเราทำบันไดลงไปมันก็เข้ามาได้สิครับทุกคน เดี๋ยวนะมันก็เข้ามาได้ แต่ว่าเราสามารถทำให้มันยื่นออกไปไกลกว่านี้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยโคตรเท่เลยบ้านของเรา ชั้น2นะครับเดี๋ยวผมขอทำหลังคาด้วยละกันนะครับเผื่อว่าฝนตกอะไรประมาณนี้อันดับแรกต้องทำผนังบ้านก่อนนะครับเอาเป็นสีไหนดีเอ่ยผนังบ้านของเราเอาเป็นสี เขียวสีเขียวได้ไหมสีเขียวก็ได้นะครับโอเค ชึบ ตัวนี้ก็ทำเป็นผนังบ้านนะครับชึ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 บ ชึบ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 โอเคแล้วก็ตรงนี้ชึบชึบชึบเฮ้ยสูงกว่านี้นะครับเราต้องการสูงกว่านี้เพื่อนแมวตรงนี้ชึบชึบ เราต้องการที่จะสูงกว่าในบ้านสีเขียวของเรา ชึบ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  นี่สูงพอหรือยังต้องการสูงกว่านี้นะครับเอาสูงขึ้นอีกเหรอชึบชึบ ได้ไหมชึบเอาสูงประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยชึบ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 นี่ยาวๆไปเลย ปึ๊บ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 แล้วก็ชั้นบนสุดนะครับ ชึ บนี่แน่นี่คือเอาความสูงประมาณนี้นะครับทุกคนโอเค จากนั้นนะครับเราก็จะต่อหลังคาออกมาเลยครับเอ๊ะผนังดีกว่าต่อมาผนังฝั่งนี้ของเราพี่เอลลี่เขาเป็นสีแดงนะครับทุกคนนี่เป็นสีแดงสีแดง เฮ้ยโคตรเท่เลยนะครับบ้านของเราในบ้านลอยฟ้าไม่มีใครทำเหมือนเราเลยนะเนี่ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บช่วยฉันด้วยฉันโดนไอตัวนี้ไล่กินข้างในช่วยกันด้วยเฮ้ยทุกคนข้างล่างมีคนโดนไล่กินด้วยโอ้โหอ่ะเรารีบสร้างบ้านดีกว่าเฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ชึบนี่ไงอุ้ยสวยงาม จึ๊บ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 นี่บ้านชั้นสองของเราชึบ จึ๊บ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  นี่ไงโอ้โหมันจะขึ้นมาฉันจะขึ้นไปลงมาเดี๋ยวนี้เอลลี่ฉันอยากจะกินแกฉันหิวเหลือเกินฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วงั้นเราเพื่อนแฮ่ส่วน ผนังฝั่งนี้แล้วกันนะครับพี่เอลลี่ขอเป็นสีเหลืองนะครับ ตรงนี้เลยเอาเป็นสีเหลืองชึบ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 นี่เอามาเลยมาเอ้ยเลยมาออกก่อนชึบชึบบ้านของเราด้านบนก็จะสูงประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ ชึบชึบ นี่เลยนะครับชึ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 บนี่เอ้ยโคตรเท่เลยบ้านของเราบ้านลอยฟ้าไม่มีใครทำเหมือนเราเลยบ้านสุดแปลกนะครับตรงนี้ชึบ เอ้ามันยังเป็นรูอยู่นะครับชึบ ชึบตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เย้ ตรงนี้เสร็จแล้วทุกคน แล้วก็เดี๋ยวปิดหลังคาตรงนี้ก่อนนะครับ หลังคาของเราเอาเป็นสีไหนดีเอ่ยขอเป็นสีอันนี้คืออะไรอะสีใสๆอันนี้ก็สวยงามนะครับเอาเป็นใสๆแบบนี้แหละโปร่งแสงนะครับ ชึบโอเคเอ้าแต่ว่ามันไม่โปร่งแสงนี่หว่าโอเคแต่ว่าเป็นสีนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับชึบจึบนี่หลังคาของเรานะครับเอ๊ะแต่ว่ามันก็ติดตั้งยากหน่อยนะครับ ติดตั้งยากหน่อยเดี๋ยว ชึบ โอ้โหติดตั้งยากมากเลยนะครับจึบ เอ๊ะทำไมติดตั้งยากจังวะเนี่ย ติดตั้งยากตรงนี้ชึบชึบ แล้วก็ต่อจากด้านบนเลยนะครับจึบนี่นี่เลยครับชึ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 บนี่ ชึบแบบนี้เลยนะครับชึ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 บโอ้โห หลังคาของเราพอใส่หลังคาแล้วก็สวยงามแบบนี้เลยชึบ เอ้ยเย้เราได้ตังค์เพิ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันหนีไปแล้วครับทุกคนเราก็ได้ตังค์เพิ่มขึ้นแล้วอ่ะชึบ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 จึบนี่อ่ะขอใส่ครึ่งเดียวก็พอนะครับ <laughs> ให้มันสว่างๆหน่อยเดี๋ยวมันจะมืดเกินไปเดี๋ยวตรงนี้เป็นรูเดี๋ยวออกใจเย็นใจเย็นโอ้โหมือไปโดนเฮ้ยเป็นรูเป็นรูทุกคนเดี๋ยวเราตกลงไปแล้วขึ้นมาไม่ได้แล้วเนี่ยมันสูงมากๆเลยอ่ะขอซ่อมก่อนชึบชึบชึบนี่ขอซ่อมก่อนตรงไหนอีกหมดแล้วยังหมดแล้วครับคนโอ้ยสวยงามมากเลยแต่ว่าหลังคานี่คือเปิดประตูไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่เอลลี่ขอทำบันไดลงไปก่อนนะครับตอนนี้เรายังไม่มีบันไดลงไปเลยนะครับบันไดเรา เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับบันไดของเราอ่ะนี่เลยนะครับแล้วก็ต่อยังไงวะเนี่ย บันไดของเราต่อไงอีกดีทุกคนแล้วก็นี่ นี่ นี่ แล้วก็ต่อออกมาแบบนี้ครับชึบชึบชึบนี่ไงค่อยๆลงมาทีละขั้นนะครับ แล้วก็ต่อนี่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 เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนจึ๊บแล้วก็มาต่อตรงนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ เอ้ยมันมาแล้วทุกคนเฮ้ลงมานี่เอลลี่ฉันรอแกอยู่ไม่มันอยู่ตรงนี้ทุกคนไม่นะ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ข้างล่างนะครับมันจะลงมาหาเราจะขึ้นมาหาเราบันไดของเราโอ้ก็จะสร้างเสร็จนะครับมันสร้างยากมากๆนะครับบันไดของเรานี่มันต้องต่อประมาณนี้นะครับ นี่ไงชึบแล้วก็ต่อนี้ชึบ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 แบบนี้นะครับ นี่เลยชึบ บันไดลอยฟ้าไหมโอเคขอลงเลยกันนี่ลงเลยนะครับโอเคนี่คือวิธีสร้างบ้านของเราโอ้โหเราจะขึ้นยังไงวะเนี่ยเราจะขึ้นยังไงทุกคนน่าจะขึ้นยากอยู่นะครับโอเค งั้นก็สร้างประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าสามารถหลบหนีได้วิธีขึ้นบันไดของเรานั่นเหรอนี่เลยขึ้นแบบนี้เลยจึ๊บจึ๊บนี่ไงวิธีขึ้นจึ๊บจึ๊บนี่ไง อย่างเท่เลยวิธีขึ้นบันไดของเราแล้วก็ขึ้นมาหลบไอ้พวก CatNap อยู่ด้านบนตรงนี้เลยมาเดี๋ยวพี่เอลลี่ขอไปดูบ้านเพื่อนๆหน่อยครับว่าบ้านเพื่อนๆสวยงามขนาดไหนเอ่ยแต่ว่าบ้านของคนนี้โอ้โหทุกคนสวยงามมากเลยนะครับเราสามารถทุบได้ไหม ไม่ได้นะครับ เข้าทางไหนวะเนี่ยขอเข้าไปชมบ้านเพื่อนๆหน่อยสิ ว่าแต่เข้าตรงไหนเอ่ย ทางเข้าอู้ทำสวยมากเลยอะคนนี้เอ้ยมาแล้ว <laughs> โอ้ยบ้านใครวะเนี่ยบ้านหลังนี้สวยจังเลยฉันอยากจะเข้าไปอะทางเข้าอยู่ตรงไหนนะเอ้ยบ้านทุกคนเขาไม่ให้เข้าไปนะครับทางเข้าไม่มีนะครับ เอ๊ะเขาเข้าไปยังไงเนี่ย โอ้บ้านโคตรสวยเลยครับบ้านหลังเนี้ย แต่ว่าพี่เอลลี่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเข้าทางไหนอ๋อทางนี้ไหมทางนี้เจอละเจอละเจอละ น่าจะทางนี้ไหมเอ่ยทุกคนดูดิไอ้พวกนี้มันมารออยู่ตรงนี้เอาเดี๋ยวไม่ใช่เพื่อนจะแกมาเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมบ้านโอ้โหมันเจอเราทุกคนเอ้ยช่วยด้วยโอ้โหไอ้พวกนี้มันเจอเรานะครับเฮ้ยมันเดินไม่ติดด้วยนะเดี๋ยวพี่เอลลี่ขอวิ่งไปก่อนแล้วกันมีบ้านใครบ้างมีเอ้ยแล้วก็อีกบ้านหลังหนึ่งอยู่ตรงนู้นเลยหนีไปไอ้พวกปีศาจอีก5 วิสุดท้ายมันจะหายไปละ อีก5 วิ5 วิวิ่งเลยเฮ้เอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่ อู้นี่คือบ้านของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวอู้บ้านหลังนี้คือแบบว่าปิดสนิทเลยนะครับทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเขาไม่มีทางเข้าด้วย ถ้าเขาจะออกมาเขาแค่ก็เปิดรูนะครับเขาก็ออกมาได้เลยนะครับ อ้าวจริงปะเนี่ยเฮ้ยจริงด้วยโอ้โหไม่มีทางเข้าเลยอ่ะโอเคงั้นเรากลับบ้านเราดีกว่า อาชีพนี้บ้านของเรา <laughs> ส่วนวิธีขึ้นบ้านของเราก็ง่ายๆเลยนะครับขึ้นแบบนี้เลยอ่ะนี่ชึบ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 นี่ไงวิธีขึ้นบ้านของเราเฮ้มันมาแล้วมาดิเฮ้ยอู้ทำไมตัวสูงจังเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันสูงเกินมันมาได้ไงวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมาเข้าบ้านพี่เอลลี่ช่วยด้วยไอ้ตัวนี้เอ้ยอะไรวะเนี่ยบ้านของใครฉันขึ้นไปแล้วแต่ว่าฉันลงมาไม่ได้มันขึ้นบ้านเราแต่ว่ามันลงมาไม่ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันขึ้นบ้านของเรานะครับแต่ว่ามันลงมาไม่ได้เมื่อกี้เอ้าโอ้เราไม่น่าทำบันไดให้มันเลยทุกคนโอ้โหใจเย็นเพื่อนใจเย็นติดเตียงติดเตียงเฮ้ ชึบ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 ติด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 พี่เอลลี่ติดเองโอเคโอเคขึ้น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 ด่วนเลยเอาขึ้นไม่ได้ด่วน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 โอ้ยขึ้นไม่ทันนะครับพี่เอลลี่โดนมันกินแล้ว โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกับพี่เอลลี่ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย